วันนี้ผู้ตัดสินเป็นคุณชัยยะมหาปราบนะครับ
อ่าสำรองครับปกตินี้ลงตัวจริงโดยตลอดครับสำหรับอดิศรครับวันนี้ก็เป็นเบลิก คาซองก้าครับลงมาเล่นแทนครับ
ก็ มาเช็คความพร้อมเหมือนครับผู้ตัดสินก็ให้สัญญาณเริ่มเกมแล้วนะครับ ทางด้านบีซีเทโรจะบุกจากซ้ายไปขวาครับขณะที่บางกอกกลาสครับจะบุกจากขวาไป อ่าครับดีดมาลูกนี้สุบันยกเข้าไปสวยครับจังหวะเดียวบอลลงมาทาเซฟสกี้ทาเซฟสกี้พาบอลขึ้นมาแทงออกไปครับให้กับชาตรีชาตรีตวัดลูกนี้แล้วไหลเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหเรียบร้อยครับ บางกอกกลาส เอฟซีครับขึ้นนำไปก่อนลูกนี้ไม่ล้ำหน้าเลยครับ จังหวะของชาตรีฉิมทะเล โอ้ถ้าเป็นไคบี้เล่นอาจจะล้ำนะครับเมื่อสักครู่นี้
ต้องชมคนที่พาบอลไปครับคือดาโก้ทาเชฟสกี้นะครับที่พาบอลแล้วก็จ่าย เหมือนจะจ่ายครับเบาเกินไปครับแต่ว่าจังหวะมันได้ครับบอลเลยหลุดมาด้านของชาตรีฉิมทะเลที่วันนี้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมนะครับแปเข้าไปครับสวนทางทศพรศรีเหลืองผู้รักษาประตูของ บีซีเทโรศาสนาครับให้ทีมครับบุกมานำแล้วครับตอนนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับดูครับจังหวะจิ้มนิดเดียวครับ ทางด้านของไคบี้เองดีที่ชะงักครับและให้ทางด้านของชาตรีที่วิ่งเข้ามาแล้วก็ยิงสวนไปเลยครับลูกนี้นฤบดินทร์ก็ตามประกบนี่ก็ไม่อยู่ครับดูครับ
อืม
ทางด้านของเบลิกเองยกมือนะครับเพราะว่าออฟไซด์นะครับแต่ว่าลูกนี้ไม่ออฟไซด์นะครับ ยิงได้ดีครับจังหวะนี้ครับชาตรีชิมทะเลให้ทีมบางกอกกล๊าส เอฟซี ครับบุกมานำ บีซีเทโรศาสนาหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่สิบแปดครับ
ยิงไม่ต้องแรงนะครับชาตรีแค่ สะบัดบอลเปลี่ยนทางนิดเดียวครับบอลเข้าไปเลย หาครับ ตอนนี้ทีมเยือนได้ประตูนำแล้วน่าสนใจครับสถานการณ์แบบนี้ ขึ้นมาครับเอกภูมิ ต้องเร่งครับทีมเจ้าถิ่นเอกภูมิหลบขึ้นมาโอ้โหวันนี้มีพื้นที่เล่นเยอะเลยเอกภูมิของบอลนานไหลออกมาใหม่ครับชัยพัฒน์ชัยพัฒน์เข้าซ้ายกระชากไปชัยพัฒน์เปิดกลับมาแล้วได้โขกลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกันครับโอ้โหโชชิโมจิครับตีเสมอครับให้กับบีซีเทโรศาสนาครับโอ้นาทีเดียวถัดมาครับโอ้โห แม่คู่นี้บทจะยิงก็ยิงกันต่อเนื่องเลยครับ
โอ้โหจังหวะ ดีใจไม่ได้ถึงนาทีแล้วครับทางด้านแฟนบอลของบางกอกกล๊าสครับบอลมาเขี่ยปุ๊บก็บุกต่อเลยครับทางด้าน บีซีเทโรศาสนานะครับต้องชมนะครับจังหวะนี้ในการได้บอลของชยพัฒน์กิจพงศรีธาดานะครับที่ได้บอลไปลิ้นแล้วก็เปิดมาให้กับโชชิโมจิที่ยืนโล่งๆว่างๆอยู่คนเดียวไม่มีใครประกบเลยครับเพราะว่าแนวรับเองก็มัวแต่มองชยพัฒน์อยู่นะครับแล้วเปิดมาโหม่งได้ดีครับโชชิโมจิครับช่วยทีมครับตอนนี้ตีเสมอบางกอกกล๊าสเป็นหนึ่ง